You're staying here COJ Podcast. This is a station of knowledge sharing.
COJ Podcast ขอนำเสนอรายการ กฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลเยาวชน
วันนี้ดิฉันนางณิชพัณณ์ วีระจารุพันธ์ ผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ได้รับมอบหมายมาให้ความรู้แก่ทุกท่านในหัวข้อเรื่องการทำนิติกรรมแทนคนไร้ความสามารถ เมื่อศาลมีคำสั่งให้บุคคลใดเป็นคนไร้ความสามารถ ศาลจะตั้งผู้อนุบาลให้เสมอ ผู้อนุบาลอาจจะเป็นคู่สมรสของคนไร้ความสามารถ หรือเป็นบิดามารดาของคนไร้ความสามารถ หรืออาจเป็นบุคคลอื่นก็ได้ผู้อนุบาลมีหน้าที่ดูแลคนไร้ความสามารถ รวมถึงจัดการทรัพย์สินต่างๆของคนไร้ความสามารถด้วย เสมือนหนึ่งเป็นผู้ปกครองของคนไร้ความสามารถ แต่มีนิติกรรมอยู่บางประการนะคะ ซึ่งกฎหมายมุ่งคุ้มครองผลประโยชน์ของคนไร้ความสามารถ โดยนิติกรรมสำคัญสำคัญบางประการนี้ ผู้อนุบาลจะกระทำแทนคนไร้ความสามารถได้ ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากศาลเสียก่อน ซึ่งจริงๆตามกฎหมายมีนิติกรรมหลายอย่างมากนะคะ ที่ผู้อนุบาลต้องได้รับอนุญาตจากศาลก่อนที่จะทำนิติกรรมได้ แต่ในวันนี้เราจะพูดกันเฉพาะในเรื่องของการทำนิติกรรมขายอสังหาริมทรัพย์ของคนไร้ความสามารถ เนื่องจากเป็นคดีที่ขึ้นมาสู่ศาลเป็นจำนวนมาก และเป็นนิติกรรมที่ไม่ว่าคู่สมรส เป็นผู้อนุบาลหรือบิดามารดาหรือบุคคลภายนอกเป็นผู้อนุบาล การขายอสังหาริมทรัพย์ของคนไร้ความสามารถต้องได้รับอนุญาตจากศาลทั้งสิ้น ค่ะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าการดูแลคนไร้ความสามารถเนี่ยซึ่งส่วนมากจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง บุคคลซึ่งไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้ ต้องมีผู้ดูแลให้ความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง เป็นบุคคลที่ไม่มีสัมปชัญญะ บางคนเนี่ยต้องได้รับการดูแลรักษาภายในโรงพยาบาล เป็นเวลานานหลายเดือนหลายปี ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก ผู้อนุบาลอาจจะต้องนำทรัพย์สินของคนไร้ความสามารถออกขายเพื่อที่จะนำเงินที่ได้มาใช้จ่ายในการดูแลรักษาพยาบาลคนไร้ความสามารถต่อไป ขั้นตอนก็คือเมื่อผู้อนุบาลเนี่ยสามารถติดต่อหาผู้จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ของคนไร้ความสามารถได้แล้วมีการตกลงราคากันเป็นที่แน่นอนแล้ว จะยังไม่สามารถทำนิติกรรมโอนที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง หรือห้องชุดหรืออสังหาริมทรัพย์ใดๆให้แก่ผู้จะซื้อได้เนื่องจากต้องได้รับอนุญาตจากศาลเสียก่อน ดังนั้นผู้อนุบาลจึงต้องมายื่นคำร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งอนุญาต ผู้อนุบาลสามารถยื่นคำร้องได้ต่อศาลเยาวชนและครอบครัวในท้องที่ที่ผู้ร้องมีภูมิลำเนาอยู่ หรือในท้องที่ที่ทรัพย์ตั้งอยู่ในเขตศาลก็ได้ และผู้ที่มีอำนาจในการยื่นคำร้องขอนี้ จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้อนุบาลตามคำสั่งศาลแล้วเท่านั้น ตามคำร้องควรจะบรรยายสาระสำคัญหลักๆ ก็คือผู้ร้องเป็นผู้อนุบาลตามคำสั่งศาล เป็นคนไร้ความสามารถเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ใด มีพื้นที่เท่าใด มีเหตุอันใดที่จำเป็นที่จะต้องขายทรัพย์สินนี้ของคนไร้ความสามารถ ผู้อนุบาลได้ตกลงราคาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นี้ไว้เป็นจำนวนเงินเท่าใด ราคาที่ตกลงกันไว้กับผู้จะซื้อเป็นราคาที่เหมาะสมกับทรัพย์ที่จะขายนั้นอย่างไร และเงินที่ได้จากการขายทรัพย์นั้นจะนำไปใช้เกี่ยวกับเรื่องใดๆของคนไร้ความสามารถ ดังนั้นหลักฐานที่ควรจะเตรียมหลักๆก็คือคำสั่งศาลและหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด บัตรประชาชนผู้ร้อง โฉนดที่ดินหรือหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ห้องชุดที่จะทำการซื้อขาย สัญญาจะซื้อจะขาย โดยแนะนำว่าควรจะระบุในสัญญาจะซื้อจะขายโดยมีเงื่อนไขนะคะ ว่าจะทำการโอนที่ดินแปลงนี้กันได้ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากศาลเสียก่อน สัญญาจะซื้อจะขายมีความจำเป็นเพื่อให้ศาลได้ทราบถึงราคาซื้อขายที่แท้จริงที่จะซื้อขายกัน และทราบว่าจะขายให้แก่บุคคลใด ต่อมาราคาประเมินของทางราชการเพื่อเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาราคาที่ซื้อขายกันว่าเป็นราคาที่เหมาะสมที่จะขายหรือไม่ กรณีเป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็ต้องมีราคาประเมินของทางสำนักงานที่ดิน และมีราคาประเมินสิ่งปลูกสร้างบนที่ดินนั้นด้วย หลักฐานแสดงรายการใช้จ่ายเกี่ยวกับคนไร้ความสามารถค่ารักษาพยาบาล ค่าดูแลต่างๆ ที่ผ่านมาของคนไร้ความสามารถเพื่อให้ศาลได้ทราบว่ามีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเกี่ยวกับคนไร้ความสามารถมากน้อยประการใด ที่มีเหตุที่จะต้องนำทรัพย์สินของคนไร้ความสามารถมาขาย และหากเป็นไปได้ถ้ามีหนังสือให้ความยินยอมจากทายาททุกคนของคนไร้ความสามารถในการทำนิติกรรมขายอสังหาริมทรัพย์ด้วยก็จะเป็นการดี ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางมีนิติกรที่คอยอำนวยความสะดวกในการจัดทำคำร้องในการทำนิติกรรมขายอสังหาริมทรัพย์ของคนไร้ความสามารถให้แก่ประชาชนนะคะ โดยผู้ร้องเตรียมเอกสารต่างๆตามที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นมายื่นต่อศาลและมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าขึ้นศาล 200 บาท สิ่งที่อยากจะทำความเข้าใจคือเงินที่ได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ของคนไร้ความสามารถนั้นเนี่ยจะเป็นเงินของคนไร้ความสามารถอยู่ และจะต้องนำเงินจำนวนนี้ไปใช้เพื่อประโยชน์ของคนไร้ความสามารถเท่านั้น ทายาทหรือผู้อนุบาลจะนำเงินจำนวนนี้ไปแบ่งกันเสมือนเป็นมรดกหรือจะนำไปยกให้บุคคลใดๆ โดยอาจจะทำความตกลงกันเอง โดยที่ทุกคนยินยอมเนี่ยไม่ได้ และในบางกรณีเนี่ยเมื่อศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ขายอสังหาริมทรัพย์ของคนไร้ความสามารถแล้วก็ตามศาลมีอำนาจสั่งให้ผู้อำนวยการสถานพินิจหรือเจ้าหน้าที่อื่นเป็นผู้กำกับดูแลเงินที่ได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ของคนไร้ความสามารถด้วย หมายความว่าเงินที่ได้มานี้จะถูกควบคุมการใช้จ่ายโดยสถานพินิจ ผู้อนุบาลจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับคนไร้ความสามารถเป็นเงินเดือนละเท่าไหร่เป็นเงินค่าอะไรก็จะต้องจัดทำบัญชีแสดงให้สถานพินิจพิจารณาและอนุญาตเบิกจ่ายเป็นคราวๆไปซึ่งอาจจะเป็นรายเดือนหรือมีค่าใช้จ่ายเป็นกรณีพิเศษที่เกี่ยวกับคนไร้ความสามารถก็ต้องแสดงให้สถานพินิจพิจารณาและอนุมัติให้จ่ายได้แต่หากมีความจำเป็นที่จะต้องนำเงินของคนไร้ความสามารถไปใช้ในส่วนอื่นๆที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการดูแลคนไร้ความสามารถโดยตรงเช่นอาจจะต้องนำไปให้เป็นค่าอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาหรือบุตรของคนไร้ความสามารถทางสถานพินิจจะมีหนังสือรายงานศาลเพื่อให้ศาลพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปในวันนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับฟังได้บ้างไม่มากก็น้อยสวัสดีค่ะ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube COJ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป